แจกสูตรวิธีการขายของแบบขายดีกว่าเดิม100เท่า200 300เท่าไปเลยดีกว่าสำหรับวิธีการนี้บอกเลยว่าเป็นเส้นผมบังภูเขาที่หลายคนไม่เคยได้สนใจมันแต่ว่าผมสามารถใช้วิธีการนี้ในการขายสินค้าในช่วงที่ผ่านมาแล้วปิดยอดขายไปมากกว่า10ล้านบาทนะครับผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีปีใหม่ครับปี 2568 นี้ก็ขอให้ FC ของขวัญใจชาวบ้านทุกท่านนะครับผมประสบพบเจอแต่ความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับไอ้ที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ยที่มันลำบากอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้มันไปกับปีเก่าแล้วกัน ปีใหม่ๆต่อจากนี้ไปให้เปิดรับทรัพย์เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะอวยพรทุกท่านให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นไปนะครับผมและแน่นอนครับว่าในเนื้อหาของวิดีโอนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนของขวัญปีใหม่ให้กับใครหลายคนเลยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ไม่เคยจะพูดถึงเนื้อหานี้เพราะว่าเป็นการขายของที่เพิ่มการขายให้แบบยอดขายกระฉูดเนี่ยแบบหลายเท่าอะคุณผู้ชมหลายเท่าตัวแล้วก็ทำให้ผมว่ามีเงินเก็บแบบเยอะๆในช่วงที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เงินในการหล่อเลี้ยงประมาณหนึ่งซึ่งตอนแรกก็ไม่อยากจะอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวคนเข้าใจผิดปั๊บเนี่ยพอไปทำการเอาเงินไปยิงแอดมั่วซั่วต่างๆนานาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะแย่ขึ้นกว่าเดิมแต่คิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหากว่าใครเป็น FC เราแล้วดูเรามาเยอะๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีทักษะพื้นฐานเกี่ยวเรื่องของการขายของบ้างแล้วล่ะปีนี้ก็เลยจัดให้สำหรับผู้ติดตามใหม่ไม่เป็นไรนะครับผมมาเลยเดี๋ยวจะสอนวิธีการขายของออนไลน์ให้ส่วนผู้ติดตามเก่าและมือเก่าๆในช่องเราแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยทะลุเป้าในการขายไปอีกแน่นอนได้อีกเยอะเลยนะครับผมใครพร้อมแล้วใครอยากรวยต้อนรับปี 2568 ฉันอยากรวยฉันเอาจริงเว้ยฉันสู้ขาดใจเว้ยถ้าไม่รวยฉันจะทำมันจะขาดใจตายเลยเพราะว่าชีวิตนี้มันต้องรวย คอมเมนต์หน่อยว่าฉันอยากจะรวยปีนี้ฉันพร้อมฉันสู้นะแล้วมาดูเนื้อหากันครับ ผมขออนุญาตเปิดจาก showcase ก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยขายสินค้านะครับอยู่หลายรายการเนาะแต่ว่าสินค้าที่ขายดีสุดก็คือจะเป็นรายการซ้ำๆกันนะก็คือจะเป็นตัวเจ้าไฟฉายที่ผมเอาไปขายในแอปดำ TikTok นะผมก็ไปขายในนั้นแล้ว ผมขายปั๊บเนี่ยนะครับมันเกิดเหตุการณ์ก็คือยอดวิวมันพุ่งไปประมาณหนึ่งปรากฏว่ามันสามารถที่จะคำนวณเป็นสถิติได้หลายคนไม่ทราบนะครับว่าการขายของเนี่ยสามารถคำนวณได้ว่าเราทำคลิปวิดีโอไปแล้วเราประเมินไปแล้วว่าถ้ามีคนเห็นเราประมาณสัก1,000 วิวเนี่ยเราจะขายได้กี่ชิ้นนะเราสามารถคำนวณแล้วก็สามารถประเมินได้ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับหากว่าใครอยากจะขายของนะผมจะเริ่มให้ฟังแบบนี้ก็คือ วิธีการเริ่มต้นนะครับวิธีการที่1ก็คือผมจะใช้การทำคลิปวิดีโอแบบออร์แกนิกนะครับหมายถึงว่าทำคลิปวิดีโอแบบทั่วๆไปลงแล้วก็ไม่ได้ยิง ad โฆษณานะครับผมเพราะว่าในช่วงแรกของการทำคลิปวิดีโอลงใน TikTok เพื่อโปรโมทสินค้าหรือว่าขายสินค้าเนี่ยนะครับผมทาง TikTok เนี่ยเขาจะดันยอดวิวมาให้เราอยู่แล้วประมาณ300วิวนะในล็อตแรกนะเขาดันให้ประมาณ300วิวถ้า300วิวเนี่ย มี engagement ที่ดีคนมากดไลค์คนมาคอมเมนต์คนมากดหัวใจให้เขาก็จะดันชุดที่2ไปให้ประมาณถึง 1,000 วิวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคลิปคุณถูกดันไปถึง 1,000 วิวแล้วให้คุณลองมาเช็คสถิติหลังบ้านดูนะครับว่าในหลังบ้านของคุณนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดปกติไปบ้างหรืออะไรที่เป็นจุดสังเกตบ้างถ้าใน 1,000 วิวนั้นมันมียอดขายนะฮะ ผมจึงจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปซึ่งวิธีการวิเคราะห์หรือว่าวิธีการดูเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับผมเข้าไปตรงวิเคราะห์ข้อมูลนะครับมันจะมีการขึ้นให้หมดเลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปคุณเนี่ยอายุเท่าไหร่นะฮะอยู่โซนไหนเข้ามาจากทางไหนของ TikTok นะครับแล้วก็เข้ามาจากในโซนไหนบ้างแล้ว เวลาในการดูเนี่ยเขาใช้เวลาในการดูเท่าไหร่นะฮะมันจะมีการวิเคราะห์ให้หมดทุกอย่างนะอย่างคลิปวิดีโอที่เป็นไฟฉายของผมเนี่ยก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับผมทั้งการเข้าดูเนี่ยที่หมื่นกว่าแล้วก็การเข้าดูต่างๆเนี่ยที่เป็นสถิติล่าสุดนะแต่ว่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้ยิงต่อเพราะว่าผมเป็นช่วงไว้ให้ช่วงปีใหม่หยุดไปก่อนเพราะคนจะเอาเงินไปช้อปปิ้งคนจะเอาเงินไปนู่นนี่นั่นการยิง ad ไปปั๊บเนี่ยบางทีมันอาจจะยิงทิ้งยิงขว้างเสียเงินเปล่าๆผมก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในหัวข้อแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องผลิตคลิปวิดีโอที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับผลิตไปเพื่อเป็นการทดสอบว่าคลิปไหนของคุณเนี่ยมันจะสามารถทำเงินได้บ้างนะครับเพราะว่าคลิปบางคลิปเนี่ยเราอาจจะออกแบบเนื้อหามาดีมากคุณตั้งใจถ่ายทำมันแต่บังเอิญว่าพอลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า engagement หรือว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ทำให้ถ้าเกิดว่ายิ่งคุณเอาเงินไปยิงมันปลึ้งเข้าไปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเสียเงินแบบเปล่าๆแบบฟรีๆโดยที่ไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมานะครับผมแต่กลับกันครับคลิปวิดีโอบางคลิปเนี่ยเราถ่ายดิบๆถ่ายแบบเฉยๆถ่ายแบบเซ่อๆเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามันมีความเป็นเรียลไทม์มันมีความแบบน่าสนใจมันมีความดึงดูดปรากฏว่ายอดวิวมันไปได้เยอะกว่านะครับเราค่อยมาทำการยิง ad โฆษณาในวิดีโอนั้นๆแต่ก่อนจะยิง ad เนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าถึงแม้วิดีโอมันมียอดวิวแต่ว่ามันอาจจะไม่มียอดขายก็ได้เพราะฉะนั้นให้มันทำงานโดยธรรมชาติของมันไปก่อนดูในระยะแรกก่อนว่าธรรมชาติของมันเนี่ยมันดีดไปถึงไหนแล้วมันขายได้เท่าไหร่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการแรกคือผลิตคลิปวิดีโอในทุกๆวันมันลงคลิปเข้าไป พอลงคลิปวิดีโอเข้าไปแล้วปรากฏว่าคุณเจอคลิปวิดีโอที่ใช่ใน 1,000 วิวมันมียอดขาย นะ ก็ลองมาคำนวณดู นะวิธีการคำนวณเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับผมไปดูคลิปวิดีโอคำนวณได้เลย มาเข้ามาดูที่หน้าจอมือถือต่อนะครับหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยได้รู้แล้วว่าคลิปวิดีโอไหนสามารถทำเงินได้บ้างนะครับก็สังเกตจาก 1,000 วิวแรกเดี๋ยวถ้าเกิดเรามียอดขายเดี๋ยวก็โอเคใช่ไหมครับ ก็ถ้ายอดขายมันคุ้มค่ากับการยิงแอดโฆษณาก็น่าสนใจถูกไหมครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการ ทำเงินต่อจากนี้ไปก็คือการยิงแอดโฆษณานะครับโดยที่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันสามารถคำนวณได้เราอาจจะคำนวณคร่าวๆจากการที่มีคนดูเข้ามาดูเนี่ย 1,000 วิวนะอาจจะขายของได้20กว่าชิ้นเนี่ยมันคุ้มค่าไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผมทีนี้ผมไปดูทางการเงินก่อนนะ คือคร่าวๆเนี่ยอันนี้ผมพามาดูหลังบ้านเนี่ยเนาะจะสังเกตได้ว่าออเดอร์ต่างๆเนี่ยที่มีการสั่งซื้อกับผมเนี่ยนะครับผมแล้วชำระเงินมาเนี่ยจะเป็นออเดอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าราคาบางคนอาจจะไม่เท่ากันเห็นป่ะบางที 254.59 เท่ากันก็มีแต่ว่าจริงๆแล้วสินค้าตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าค่าขนส่งอะนะครับขนส่งไปที่ไหนอะไรยังไงใกล้หรือไกลนะครับผมก็เลยหักต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันเนาะโอเคป่ะพอจะ get ไหมครับว่านี่คือรายการสินค้ารายการเดียวตัวเดียวนะครับของผมที่ผมยิง ad โฆษณาในการทำนะครับผมประมาณนี้เนาะก็มีการถอนเงินออกมาบ้างแล้วนะครับผมเนี่ยนะถอน 2,000 ก็ถอนมาเรื่อยๆนะครับผมถอนมาเรื่อยๆนะทีนี้เนี่ยผมจะพาไปดูว่าวิดีโอต้นเรื่องเป็นยังไงนะครับทำไมมันถึงได้ มาลักษณะนี้ได้นะครับผมนี่เลยครับผม นะผมได้ทำคลิปวิดีโอแบบดิบๆนะโชว์ให้ดูว่านี่คือแบบไฟฉายนะก็พอเอามาลงปั๊บเนี่ยยอดวิวตอนแรกเนี่ยมันจะดันอยู่ประมาณสัก1,000 วิวนะครับแต่ว่าจุดที่สังเกตของผมได้ก็คือไอ้เจ้าไฟฉายตัวนี้เนี่ย 1,000 วิวมันดันขายได้มากกว่า20 ตัวถึง30 ตัวด้วยซ้ำไป นะขายได้1,000 วิวขายได้ประมาณ30 ตัวแล้วตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันมีแก็บช่องว่างกำไรเดี๋ยวที่เยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอันนี้เนี่ยน่าจะยิง ad ได้นะผมก็เลยเริ่มทำการยิง ad โดยการกดไอ้ขีด3ขีดด้านล่างนะครับผมมุมขวามือกดคลิกเข้าไป นะก่อนอื่นที่จะยิง ad นะครับให้เข้าไปดูการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะครับเข้าไปดูวิเคราะห์ข้อมูลนะแล้วก็ลองดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับยอดวิวที่เห็นนี่คือจะเป็นยอดวิวล่าสุดนะครับผมที่ผมทำการยิง ad ไว้แล้วบังเอิญว่ามันได้ขนาดนี้เนาะแล้วก็ผมก็ต้องหยุดมาเพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยผมหยุดยิง ad ไปก่อนนะคนอาจจะเอาเงินไว้ช้อปปิ้งไว้เที่ยวนะครับเราก็เลยต้องละเว้นไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเข้ามาลุยต่อนะครับหลังจากนี้ทีนี้เนี่ยในส่วนของ การแนะนำเนี่ยจะสังเกตได้ว่าสำหรับคุณเห็นไหมครับ ที่เป็นสำหรับคุณถึง 97% เพราะว่าผมมายิง ad โฆษณา นะถ้าเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบขึ้นน้อยหน่อยเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาค้นหาของผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมใช้วิธีการยิง ad นะครับนะต่อมาไฟฉายจะเป็นคำค้นหาที่ผม คนปั๊บเจอของผมบ่อยเห็นไหมครับเนี่ยนะถ้าพิมพ์คำไฟฉายเจอของผมแน่นอนนะครับไฟฉายช็อตก็จะเจอเช่นกันนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ก่อนยิง ad ต้องมาดูก่อนนะว่าผู้ชมที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับเป็นผู้ชมประเภทไหนครับเป็นผู้ชายถึง 89% เห็นไหมครับผู้หญิงอีก 11% แล้วก็โซนอายุที่เยอะสุดก็คือจะเป็น 25-34 นะครับแต่เวลาที่ผมยิง ad ไปเนี่ยผมก็จะยิงเข้าโซนนี้เลยนะหรือว่าอาจจะเลี่ยงๆหน่อยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดค่ายิง ad โฆษณา 25-34 อาจจะแพงไปนะครับหรือว่ากลุ่มอาจจะกว้างไปหน่อยก็ขยับมาเป็น 35-44 ก็ได้นะครับดูเป้าหมายรองลงมา โอเคไหม หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยก็ในไทยแบบ 100% แน่นอนนะครับผมที่อื่นอีกนิดหน่อยนะอ่ะประมาณนี้ครับผมพอรู้หลักการแล้วว่าเราจะใช้การยิง ad ไปหากลุ่มเหล่านี้นะครับผมนะผมก็จะไปดูสถิติเพิ่มเติมว่าที่ขนส่งเนี่ยนะครับเขาขนส่งไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาส่งไปที่จังหวัดไหนนะครับเราจะได้ทำการตลาดได้ถูกต้องนะครับเนี่ยนะจะสังเกตได้ว่าของผมเนี่ยสินค้าถูกส่งไปที่กรุงเทพเยอะมาก ต่อมานนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็ไล่ลงมาเลยครับผมโคราชนครปฐมจันทบุรีเรียงมาประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะผมเห็นแล้วว่าโอเคสถิติมันได้ก็คืออาจจะต้องยิงเข้าไปที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะ back กลับมา1ทีแล้วก็เข้าไปที่จุด3จุดใหม่นะครับหลังจากนั้นไปที่การโปรโมทครับ ในการโปรโมทเนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะครับถึงความแตกต่าง อันแรกเนี่ยเขาจะเขียนว่าการเลือกเป้าหมายการโปรโมทของคุณใช่ไหมก็คือรับยอดขายหมายความว่าอันนี้เอาไว้ยิง ad สำหรับคนที่ต้องการยอดขายนะครับ boost บัญชีก็คือเปิดการมองเห็นให้กับบัญชีเราซึ่งนานๆผมจะทำทีนึงแต่ว่าจะไม่ทำบ่อยๆนะครับนะรับ lead อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่รับ lead เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนักแต่ว่าผมจะเริ่มต้นจากการอธิบายตัวนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการยิง ad เพื่อขายโดยเฉพาะนะครับถามว่าทำไมต้องเลือกรับยอดขายเพราะว่ามันสามารถเจาะจงไปยังกลุ่มเป้าหมายได้นะครับผมนะมันสามารถเจาะจงไปยังกลุ่มเป้าหมายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม จ่ายอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผมแต่ว่ายอดวิวมีโอกาสถึง 6,000 กว่าวิวเนาะเพราะฉะนั้นพอไปคิดอัตราส่วนแล้วนะครับ 1,000 กว่า ขายอยู่ที่ 1,000 วิวใช่ไหมได้ประมาณ 20-30 ชิ้นนะครับผมกำไรต่อชิ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะยิง ad ตรงนี้ได้เนาะนะทีนี้เนี่ยในการเลือกการโปรโมทนะครับปกติผมจะไม่ค่อยยิงในมือถือนะแต่ถ้าเกิดจะยิงในมือถือเนี่ยเราต้องมาตั้งค่าเองนะครับผมกำหนดเองเช่นตรงกรุงเทพเนี่ยจะสังเกตเห็นไหมครับว่าผมอ่ะ จะยิงไปที่กรุงเทพเพศชายอายุ 45-54 ปีนะครับผมเพราะว่าผมหลีกเลี่ยงการยิง ad ไปสู้กับคนที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายอายุแบบ 25-34 นะเพราะว่าตรงนั้นนะใช้เงินค่อนข้างเยอะนะผมจะค่อนข้างเลี่ยงนะผมก็จะยิง ad ประมาณนี้ซึ่งการแก้ไขลองดูนะครับ นี่นะประชากรยิ่งเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่นะครับประสิทธิภาพในการ ที่เราจะขายของได้ก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยนะอย่างเพศเนี่ยเขาก็จะมีโซนอายุให้เลือกเห็นไหมครับผมเลือกเป็นเพศชายเลยแล้วก็อายุเนี่ยนะครับจะเอาไปโซนนี้ก็ได้นะเอาจริงเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงมาหน่อยก็ได้แต่ผมเลือกมาเป็นอันดับ3เลยเพราะว่า ผม ค่อนข้างที่จะ อยากให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของผมเนี่ยมันใช้ไปแบบคุ้มค่านะแต่ผมก็ประมาณนี้ก็ได้นะเลือก34ก็ได้หรือใครแบบเฟี้ยวๆนะอยากไปลุยตรงนี้เลยก็ได้นะครับ25 ถึง 34เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงนะแต่ว่าก็อาจจะใช้เงินเยอะหน่อยแต่ผมเลือกประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นอันลองแล้วกันเนาะนะครับกดบันทึกไป สถานที่ครับแน่นอนผมเลือกกรุงเทพที่เดียวเลย จบไปนะครับนะเฉพาะกลุ่มเฉพาะทางที่เดียวจบเลยว่าผมต้องการยิงที่นี่หรือบางคนอยากได้สำรองก็นนทบุรีก็ได้นะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้ นะกดบันทึกเลย นะบันทึกอีกที ความสนใจแน่นอนครับว่า ของผมเมื่อกี้เป็นอุปกรณ์กลางแจ้งนะเราก็จะเลือกตามเฉพาะทางเลยครับส่วนของท่านใดเป็นแบบอื่นก็ให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาเนี่ยคือเลือกตามหมวดหมู่ของตัวเองได้เลยนะครับอันนี้ใส่ตามจริงนะครับอย่าพยายามหลีกเลี่ยงนะ โอเคประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทำการ ยิงแอดได้เลยครับผมซึ่งการใช้เนี่ยเราจะเลือกกี่วันก็ได้นะครับประสิทธิภาพผมคิดว่า เลือกไปเลยสักสัปดาห์หนึ่งนะครับผมอาจจะใช้เงินน้อยหน่อยก็ได้อาจจะวันละ500หรือวันละพันก็ได้นะครับต่ำกว่านี้ผมคิดว่าประสิทธิภาพไม่ค่อยมีแล้ว นะฮะประมาณนี้ก็ได้ นะโซนนี้ก็อยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับก็มีโอกาสรับยอดวิวที่เยอะกว่าแล้วก็ยิงแอดได้แม่นยำกว่านะครับผมแต่ว่าวิธีการนี้ไม่ค่อยแนะนำให้กับคนที่ มีกำลังทรัพย์น้อยๆนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะ ไม่คุ้มค่าก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นการวัดเหมือนกันเนาะแต่ว่าผมใช้วิธีการนี้เพราะว่าผมเองเนี่ยหลังจากที่ผมทำออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็มีสายป่านที่ยาวอยู่พอประมาณเพราะฉะนั้นผมก็เลยสามารถใช้วิธีการเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผม เป็นไงบ้างนะคุณผู้ชมหลังจากได้ดูคลิปวิดีโอในการคำนวณพวกสินค้าต่างๆและการยิงแอดโฆษณาที่ผมได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับมันเป็นวิธีการที่ผมใช้เองนะแล้วก็ใช้จริงด้วยแต่ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของขวัญใจชาวบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเนื้อหาดีๆมาเสิร์ฟให้คุณอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้คนโชคดีร่ำรวยนะครับผมสวัสดีครับ